สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเพ้นก็จะพามาดูการทำงานนะคะครูเพ้นจากเพจออนไลน์ขายปังนะคะ เดี๋ยวจะมาดูการทำงานของที่ร้านกันว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ ทุกคนก็กำลังทำงานอย่างเร่งรีบเลย มาที่แผนกแพ็คของกันก่อนนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพี่หน่อยกำลัง จัดของให้ลูกค้าแพ็คของใส่กล่องพัสดุนะคะ อันนี้ของเพนก็จะมีการจัดของลงมาจากโกดังก่อน จะใส่รวมกันไว้ในตะกร้าใหญ่แบบนี้ แล้วก็เวลามีออเดอร์แต่ละอันเราก็จะมีบิลเป็นใบๆอะค่ะ แล้วก็แยกใส่ตะกร้าย่อยๆแบบนี้ หนึ่งตะกร้าต่อหนึ่งออเดอร์นะคะ อันนี้ก็คือ หนึ่งออเดอร์เนาะ อ่ะให้ดู นี่นะคะ ก็จะมีบิลที่ปริ้นมาจากระบบ บิลในบิลเนี่ยก็จะมีข้อมูลใบปะหน้า แล้วก็รายการสินค้าอยู่ข้างล่าง เพื่อเช็คว่าสินค้าถูกต้อง นี่จะเป็นใบของ Shopee อ่า ก็จะมีการแพ็คของก็จะต้องพัน bubble กันกระแทกของก่อน เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราแพ็คมาอย่างดีนะคะ สินค้าปลอดภัยแน่นอนถึงมือลูกค้า แล้วก็ ดูแผนกต่อไปค่ะ เข้ามาในห้องนี้กันเลย ตอนนี้นะคะก็กำลังปริ้นใบจาก Lazada ออกมา เราใช้เครื่องปริ้นแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องปริ้นความร้อนไม่ต้องใช้หมึกเลยนะคะ แล้วก็ใบที่ปริ้นออกมาเนี่ยเป็นสติกเกอร์ label สามารถแปะกล่องได้เลย ไม่ต้องทากาว ไม่ต้องติดเทปแล้ว อ่า ก็จะใช้คอมทำงานแบบนี้ เพราะว่าเวลาพิมพ์พิมพ์คีย์บอร์ดเนี่ยมันจะไวกว่าการที่เราใช้มือถือตอบ สามารถทำงานได้คล่องตัวกว่า อ่าสำหรับพนักงานข้างในนะคะ ก็จะมีหน้าที่ตอบแชทลูกค้าด้วย อันนี้ก็จะมีทั้งช่องทาง Shopee Lazada ใน ไลน์ ใน Facebook นะคะ ก็ ต้องตอบกัน สลับไป อ่า อันนี้เป็นของกิจการร่วม <laughs> ค่ะ ก็เป็นออฟฟิศเล็กๆ แค่นี้เอง ใครอยากพาไปดูตรงไหนอีก <laughs> ข้างบนเป็นห้องสต็อกนะคะ ตอนนี้เราก็จัดของลงมาแล้วไม่มีคนอยู่ อ่า ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ละกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ครูเพ้นออนไลน์ขายปัง กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ